ปื๊ด ไปดู ไปดูเห็ดพี่น้อง ป๊าด เห็ดดอกนี้ พี่น้อง เท่าตึกสามชั้นเลย โอ้ งามคักงามแน่ ป๊าด จิตัดเอาไงล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้เข้าป่ายามมื้อแลงหาเห็ดเนาะจ้ะเนาะ หาเห็ดมอคอหรือมอโลเนาะจ้ะเนาะ ไปหาดูพี่น้อง ไปลุ้นนำกันว่ามันจิมีบ่เนาะจ้ะเนาะ ไป พี่น้องจ๋า นี่มา โทมัส เอามาใกล้ๆ ดิ เห็นไหม นี่ ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง นี่ ออกแล้ว เห็ดออกแล้วเนาะจ้ะเนาะ โอ้ ออกแล้วจ้า ดอกแรก โอ้ย โทมัสดูดอกนี่ด้วยเนี่ย โอ้ ดอกเบ้อเร่อ ยังได้อยู่พี่น้องเอ้ย ยายมินกับมาซ้าโพดเนาะ คาทำแต่งานพี่น้อง นู่น นู่น นี่จ้ะ โอ้ยเนาะ นี่ นู่นอีกดอกหนึ่งนู่น นี่พี่น้อง ดอกใหญ่ ยายมินกับมาซ้าหน่อยหนึ่ง แต่ยังเก็บได้อยู่จ้า นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ ดูยังดีอยู่ ยังเก็บได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ นู่น นี่ ตรงนี้มีหลายดอกคักพี่น้อง นู่น นู่นอีกดอกหนึ่งอะ นี่จ้ะพี่น้องเอ้ย นี่ ออกแล้วเนาะจ้ะเนาะ หาต่อมีบ่พี่น้อง นี่ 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 นี่จ้ะ นี่ ได้บ่ดอกนี่ อุ้ย ได้อยู่พี่น้องเอ้ย ได้อยู่ ขาวอยู่ นี่จ้ะ แป๊บเดียว โอ้ย นี่ข้างๆ กันพี่น้องเอ้ย นี่ เฮ้ย ดอกนี่แหม โอ้ย นี่บ่ได้แล้วพี่น้อง นี่แหม เห็ดออกแล้ว ยายมินก็บ่ได้มาดูเนาะจ้ะเนาะ นี่ โอ้ บ่แม่นมันเสียแล้วบ่พี่น้องเอ้ย เสียแล้ว นี่ เอา เก็บเท่าที่เก็บได้เนาะจ้ะ โอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย นี่ทางนี้ นี่จ้ะ ดอกเบ้อเร่อเลย อุ้ย ดูดอกนี่พี่น้องเอ้ย ขาวจั๊วะ งามๆ หาอีก อุ้ย ดูดอกนี่จ้า <laughs> มันเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย นู้นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ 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 นี่จ้ะ ที่กินบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย เนาะ หาอีกจ้ะพี่น้อง ปาดดู ยายมินก็บ่ได้มาดูเนาะจ้ะเนาะ นุ่น นี่ นี่ นี่จ้ะ เน่าทิ้งเบิดพี่น้องเอ้ย นู่น โอ้ อันนี้ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ ได้เลย อันนี้บ่ได้ นู่นจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งอยู่ในนี่ นี่ อู้ย เห็ดออกหลายแล้วพี่น้องเอ้ย นี่จ้า งามๆ เนาะจ้ะเนาะ ดอกนี่ได้บ่ อ๋อ โอ้ บ่เอาดอกพี่น้อง ฝนตกลงมา 2-3 วันพี่น้องเอ้ย เห็ดก็ออก ไหน อยู่ไหน ลุงโทมัสบอกว่าอยู่ตรงเท้านะ ไหน
Hier.
โอ้ นี่ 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 อ่ะ ใส่ตะกร้า นี่จ้ะพี่น้อง แป๊บเดียว อู้ ดูนู่น แต่เนาะ ดอกใหญ่คักนี่ นี่ยายมินตัดออกมา นู่น เบ้อเร่อเลย ไหนดูหาอีกพี่น้องเอ้ย อู้ดอกหนึ่งอยู่ข้างล่างนี่ก็มี นี่จ้ะ โอ้นี่เก็บไว้ก่อนเถอะ ปาด พี่น้อง บ่เอาดอก โน่นอีกโน่น
Hier, hier.
เดี๋ยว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 ลุงโทมัสเอ้ยโน่น พี่น้องเอ้ย ไหนล่ะอู้ทางโน่นก็มีโน่นน่ะ นู่นน่ะ ทางโน่นน่ะ เดี๋ยวค่อยไป มาทางนี้ก่อนจ้ะพี่น้อง โอ้ดอกนี่เอ็ดเป็ดอยู่ แมง เอ้ไม่ใช่ โอ้ ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะสามดอกน้ำกัน นี่ อันนี้ก็ที่เอาได้แค่สองดอกนะจ๊ะเนาะ ดอกนี้เก็บไว้ก่อน นี่ โอ้ยนี่สองดอกพี่น้องเอ้ย วนหนูนนู่นนู่นอีกอ่ะพี่น้อง นี่ สองดอกจ้า นี่จ้ะ อาโทมัสอ่ะ นี่พี่น้องอีกสองดอกอยู่นี่ นี่จ้ะ นี่แน่ พี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนเห็ดคัก นี่เห็ดออกแล้ว ไปหาต่อ ยายมินก็เลยบ่ได้มาเนาะจ้ะเนาะตั้งแต่มาดูเห็ดกระด้างอะนะ ยายมินบ่ได้แวะมา หาต่อพี่น้องหาเซยกันเนาะจ้ะเนาะ มากับมายามมื้อแลงเด้พี่น้องเอ้ย นู่นเห็ดออก พี่น้องจ๋าเห็ดออก นี่เนี่ย นี่ ดอกนี้ใส่ได้บ่ ได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ได้บ่ได้อยู่นี่ ฟาดเห็ดยายมินละเน่าเบิดพี่น้องดู ปื๊ด ไปดู ไปดูเห็ดพี่น้อง ป๊าด เห็ดดอกนี้ พี่น้อง เท่าตึกสามชั้นเลย โอ้ งามคักงามแน่ ป๊าด จิตัดเอาไงล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย พี่น้อง ดูเห็ดดอกนี่ พี่น้องจ้า อ๋อ ดอกเบ้อเร่อเลยจ้า ดอกเดียวแกงได้หม้อหนึ่งเลยนู่น โอ้ย พี่น้อง <laughs> ป๊าด เห็ด ดูยายมินยี่ใส่ตะกร้า ดูพี่น้อง เต็มตะกร้าเลยดอกเดียวจ้า โอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่ หาอีกดิ นี่ ดอกงามๆ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ นี่ นี่จ้า ป๊าด พี่น้องเอ้ย ดูเห็ด ดอกใหญ่คัก ดอกใหญ่แน่เนาะจ้ะเนาะ อู้ย ดอกนี่บ่แม่นมันเสียแล้วหรือลุงโทมัสนี่ โอ้ย ยังเอาได้อยู่พี่น้องเอ้ย นี่ นู่น เห็ดหน้านี่มันแซ่บเนาะ ฝนบ่ค่อยตกหลายพี่น้องจ้ะ นู่น แป๊บเดียวก็อยู่เต็มตะกร้ายายมิน ไหนดูอีกดิ
Korb ist schon voll.
ป๊าด ดูดอกนี่ พี่น้องเอ้ย โอ้
Gib noch ein paar für nächstes Mal ab.
ดูจ้ะ เออ บ่แม่น โอ้ย เก็บไว้เถอะ มันอันนั้นแล้ว นู่นแม่พี่น้อง เห็ดแม่ โอ้ ดอกนี่ก็ใหญ่คัก ดอกนี่ก็ใหญ่คักพี่น้องจ้า นี่อยู่ในป่าหญ้าเนี่ย แป๊บเดียวเก็บบ่ถึง 10 นาทีพี่น้อง นี่มันจะมีแมงอยู่ข้างในอยู่หน่อยนึงเนาะตัวนี้ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ ป๊าด ดอกเห็ดยายมิน ดอกใหญ่คักพี่น้อง พี่น้องจ้าดูดอกนี่ ล้มเห็ดเอ็ดเป็ดอยู่นู่น ใหญ่คักใหญ่แน่เนาะจ้าเนาะ เห็ด มี FC ถามยายมินอยู่จ้ามันออกแบบไหนเนาะมันก็จะเป็นคลองน้ำแบบนี้จ้าพี่น้องจ้านี่ นี่มันจะออกแบบนี้เนาะ เป็นคลองน้ำคล้ายๆหน้าฝนเนาะจ้าเนาะ ป๊าดดูอีกดอกนี่พี่น้อง นี่ ดูจ้า ปาด ปาดเห็ดแม่ เนี่ย ดอกบ้าเลยนู่นน่ะพี่น้องเอ้ยนู่นน่ะ นู่น ปาด <laughs> ปาดพี่น้องดูสองดอกยายมิน เห็ดเห็ดเห็ดพี่น้องเอ้ย อ่ะยายมินพอแล้วจ้ะเนี่ย บ่มีตะกร้าใส่แล้ว <laughs> เห็ดออกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเห็ดมอเคอร์ พี่น้องจ้ายายมินก็เต็มตะกร้าแล้วเนาะจ้ะเนาะดอกใหญ่ๆเห็ดยายมินดอกใหญ่คักวันนี้เนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเอ้ยดอกใหญ่คักดูดูนู่นพี่น้อง ดอกงามดอกใหญ่คักเก็บแป๊บเดี๋ยวยายมินก็จะกลับบ้านแล้วเนาะจ้ะค่ำแล้วยายมินก็มาตอนค่ำๆกะเห็ดก็ออกหลายๆพี่น้องเดี๋ยววันหลังยายมินจะมาเก็บอีก วันนี้แค่นี้พอก่อนเนาะจ้ะมันค่ำแล้วเนาะเก็บมาถึง20นาทีพี่น้องก็ได้ตะกร้านี่แล้วเนาะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายมินคือเก่าเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะเนาะ